4 อาการเตือนเสี่ยงโรคเบาหวาน 1 นะคะ ก็คือปัสสาวะบ่อย เพราะว่าไตของเราค่ะมีความสามารถในการดูดกลับน้ำตาลได้ แต่ถ้าหากเราเป็นเบาหวานน้ำตาลสูงไตไม่สามารถที่จะดูดกลับน้ำตาลในเลือดได้ ก็จะทำให้น้ำตาลหลุดออกมากับปัสสาวะ จึงต้องดึงน้ำตามมาด้วยมากกว่าปกตินั่นเองค่ะ 2 กระหายน้ำเพราะว่าเราปัสสาวะบ่อย เมื่อร่างกายขาดน้ำก็จะกระตุ้นการควบคุมส่วนกลางให้รู้สึกกระหายน้ำนั่นเองค่ะ 3 นะคะ หิวบ่อยกินจุ เพราะว่าร่างกายนะคะไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานในเซลล์ได้นั่นเองค่ะ 4 น้ำหนักลด เพราะว่าร่างกายขาดอินซูลิน เมื่อร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้ได้ ก็จะใช้ส่วนอื่นทดแทน นั่นก็คือการดึงไขมันโปรตีนที่สะสมอยู่ในร่างกายออกมาใช้ ก็จะทำให้เรารู้สึกอ่อนเพลีย น้ำหนักลดไม่ทราบสาเหตุค่ะ